ข่าวดีสำหรับชาวนา 3 วันย่อยฟางเปื่อยลดการเผายับยั้งการเจริญเติบโตข้าวดีดและวัชพืช เมล็ดข้าวดีดและเมล็ดหญ้าเขาจะมีจมูกไว้หายใจ และเมล็ดพืชจะเจริญเติบโตได้ต้องอาศัย 1. ความชื้น 2. แสงแดด 3. อากาศ การที่เราหมักโดสล็อกกับนาข้าวทิ้งไว้ 7 วันในช่วง 7 วันที่เราจะทำเทือกหว่านโดสล็อกจะไปทำงานโดยลงไปกับน้ำในแปลงนาของเรา ซึ่งอาศัยกับความชื้นและความชื้นไปถึงไหนก็จะแผ่กระจายไปถึงตรงนั้น การทำงานของโดสล็อกเขาจะไปเคลือบและบล็อกการหายใจของเมล็ดข้าวดีดรวมทั้งเมล็ดหญ้าทำให้เมล็ดข้าวดีดและเมล็ดวัชพืชหายใจไม่ได้ ส่งผลทำให้ไม่มีพลังงานไม่สามารถเจริญเติบโตได้
อย่างนี้ให้แต้มเท่าไหร่แค่3 วันอ้าว
3 วันนี้ได้70%
อันนี้70%พี่น้องนะอ่อนให้70
ข้าวดีดมันลดลงค่ะ แล้วก็สวนมันก็ไม่โตด้วย ข้าวเราก็ไม่ถูกแย่งอาหารค่ะ
สู้กับข้าวดีดมานานแค่ไหนแล้วครับ
หลายปีค่ะ ประมาณ7-8 ปีแล้ว
ที่นำโดสล็อกของเรามาใช้แล้วนี่ครับ ประทับใจยังไงบ้างครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
ณตอนนี้เดือนมีนาคมพี่น้องชาวนาภาคกลางกำลังเกี่ยวข้าวเกือบทุกแปลง พี่น้องท่านใดกำลังหาตัวย่อยฟางลดปัญหาในการเผากำจัดข้าวดีดลดล็อกคือคำตอบ